คุณตาคุณยายคู่หนึ่ง คุณตาคุณยายคู่นี้คุณผู้ชมอายุเกือบร้อยปีแล้วนะคะ แต่ทุกวันนี้เนี่ยยังคงยึดอาชีพสานเสื่อกระจูดขาย แล้วออเดอร์เข้ามาแบบไม่อั้น แม้ว่าลูกหลานบอกว่าโอ้คุณตาคุณยายพักเถอะ คุณตาคุณยายก็ไม่ยอมนะคะ บอกว่าจะขอทำงานอดิเรกเพื่อสร้างรายได้ต่อไปค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมค่ะนี่คือภาพที่สะท้อนให้เห็นว่าอายุไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำงานเลี้ยงชีพจริงๆนะคะ เช่นเดียวกับคุณตาคุณยายคู่นี้ แม้อายุจะเกือบร้อยปีเข้าไปแล้ว แต่ก็ยังคงนั่งสานเสื่อกระจูดได้อย่างคล่องแคล่วชำนาญ แม้ขณะพูดคุยกับทีมงานของเราทั้งสองมือ ก็ยังคงจับกระจูดสานไปมาอยู่ตลอดเวลา สองตายายคู่นี้มีชื่อว่าตาไล่หมื่นหนูอายุ เก้าสิบห้า ปี และยายหวนหมื่นหนูอายุ เก้าสิบสี่ ปี เป็นชาวอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงค่ะ เราจะเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนนะคะ ก็คือยายหวนเนี่ยรับหน้าที่สานผืนเสือ สานผืนเสื่อนะคะ ส่วนตาไล่มีหน้าที่ช่วยพับขอบเสื่อ ทั้งคู่เนี่ยอาศัยอยู่กับคุณอุสาหมื่นหนู ลูกสาวแล้วก็หลานๆอยู่ในบ้านหลังนี้นี่แหละค่ะ ทีนี้เราก็ไปเจอลูกหลานของตายายคู่นี้นะคะ ก็ให้ข้อมูลว่าเอาจริงๆคุณผู้ชมตาไล่เนี่ยสุขภาพก็ไม่ค่อยจะดีนะ ส่วนกิจวัตรประจำวันของคุณตาคุณยายคู่นี้เนี่ยก็จะตื่นตั้งแต่เช้าเลยนะ ตื่นมาใส่บาตรแล้วก็รับประทานอาหารเช้าเสร็จปุ๊บต่อด้วยสานเสื่อกระจูดทันทีเลยทำแบบนี้ทุกวัน คุณยายหวนเนี่ยเล่าให้ฟังว่า ตัวเองเนี่ยเริ่มช่วยพ่อแม่สานเสื่อมาตั้งแต่อายุสิบขวบนะทำให้มีประสบการณ์สานเสื่อมานานกว่า แปดสิบ ปีเข้าไปแล้ว แม้ล่าสุดนะคะ ลูกหลานบอกให้หยุดพักเธอแต่คุณยายหวนบอกว่าไม่เอาอ่ะไม่อยากหยุดอ่ะอยากจะสานเสื่อแบบนี้ต่อไป แล้วก็คุณยายเนี่ยสานเสื่อได้วันละ สองถึงสาม ผืนเลยนะคะ บางวันเนี่ยก็มีเพื่อนบ้านแวะเวียนมานั่งคุยคลายเหงาด้วย ส่วนเสื่อกระจูดที่สานคุณผู้ชมเขาเรียกว่าเสื่อปูโลงนะคะ ที่ทางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนล่างนี้นะคะ มีความต้องการสูงเป็นเสื่อขนาดยาว หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรกว้าง เจ็ดสิบเซนติเมตรแล้วก็มีพ่อค้าคนกลางเนี่ยมารับซื้อถึงบ้านด้วยนับเป็นการนำวัตถุดิบพื้นถิ่นมาต่อยอด เพิ่มมูลค่าจนสามารถสร้างรายได้เข้ากระเป๋าได้ตลอดเวลา ที่สำคัญยังเป็นอาชีพที่ช่วยคลายเหงาบรรเทาความเครียดในผู้สูงอายุได้ดีอีกด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าชื่นชมนะคะ คุณตาคุณยายคู่นี้ แม้อายุจะเกือบร้อยแล้วคุณผู้ชมคะเห็นไหมคะ ท่านยังคงทำงาน หารายได้เข้ากระเป๋าได้ทุกวันนะคะคุณผู้ชมนี่แหละค่ะน่าชื่นชมอย่างมาก เป็นกำลังใจให้คุณตาคุณยายดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ